ว้าว ต้นไม้ที่ฉันซื้อมาสักสองอาทิตย์ที่แล้วเริ่มออกดอกแล้วชายเกิลโหยรดน้ำให้แป๊บ้นุ้ยรดนั้นโตไวๆนะเจ้าดอกไม้ของฉัน
โอ โอ้โหเธอนี่เลี้ยงต้นไม้ดีจังเลยอะออกดอกสวยเชียว
นี่ รดน้ำเยอะๆ เดี๋ยวมันจะโต ฮ่าฮ่า
โอ้โหบันนี่รดเยอะขนาดนี้ไม่เน่าหรอ
ไม่เน่านะ โอ
โอ้ย
้ย
ระวังมันเน่าตายแล้วกันหนาบันนี่เธอรดเยอะขนาดเนี้ยหุ้ย
วาย
เอ้ย
แล้วทำไมไฟติดน่ะ
เมื่อกี้เธอรดน้ำไม่ใช่หรอมีไฟได้ไงเนี่ย
โอ้โหเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยหัวต้นไม้นี้เป็นต้นไม้พิเศษ เฮ้ยฉันว่าน่าจะใช่แน่เลย
เป็นต้น
ฉันไปซื้อมาร้านแถวแถวหัวมุมอ่ะ
เว้ย
อุ้ยติดอีกแล้ว เลี้ยงมาสองอาทิตย์ยังไม่เคยเห็นมันลุกไฟเลยอ่ะ โอ้โหโอ้โหลาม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 ทุ่งลามทุ่ง
โอ้โหนี่บันนี่ถ้าเธอเลี้ยงไว้ตรงนี้มันจะไม่ลามไปยันบ้านฉันหรอเนี่ยไฟไหม้บ้านฉันพอดีอะ
ฮะ เฮ้ยชอบเลยชายเกิลไว้หน้าบ้านเธอนี่แหละดีแล้ว
ฮะเฮ้ย
<laughs> ไว้หน้าบ้านชายเกิลนี่แหละดีแล้ว
มันดีตรงไหนเธอจะเผาบ้านฉันหรอ
ก็ดีกว่าไปไหม้บ้านคนอื่นนะ
ไม่ดีเลยอะบันนี
ไม่ดีเหรอทำไงดีอะไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันตัดดอกไม้ทิ้งไปก่อน
่
มันจะได้ไม่ต้องลามไปบ้านคนอื่นนี่ แค่เกสรแบบนี้พอใจหรือยังชายเกิล
ฉันก็ไม่ได้อยากให้เธอทำลายต้นไม้หรอกนะ
ต้นไม้พังหมดเลยอ่ะ ฉันชอบต้นไม้ชายเกิลทำไมเธอต้องไม่ให้ฉันเลี้ยงต้นไม้ตรงนี้
ต้นนี้มันทำให้เกิดไฟไหม้นี่
โอ้งั้นไปซื้อต้นอื่นก็ได้
ต้นอื่นฉันอนุโลมมามาปลูกตรงหน้าบ้านฉันได้
ได้เดี๋ยวไปซื้อต้นระเบิดมาวางตรงนี้แหละ
ฮะ บันนี่เธอจะปลูกอะไรแต่ละต้นนี่คิดถึงบ้านฉันด้วย
อ่าโอเคงั้นเธอไปช่วยเลือกแล้วกันโอเคเปล่า
อ่าได้เลย
ไปไปไป
ว่าแต่บันนี่ร้านต้นไม้อยู่ตรงไหนเนี่ยเราก็เดินมาสักพักแล้วนะ
โอ้ยร้านต้นไม้อยู่ใกล้ๆร้านลุงเลย
มีร้านต้นไม้ใกล้ร้านลุงด้วยหรอหรือว่าเขาเพิ่งมาเปิดใหม่อะบันนี่
ใช่เหมือนว่าช่วงนี้เขาทำธุรกิจอ่ะเขาอยู่บ้านเขาต้อง work from home ก็เลยไปทำต้นไม้มาขายเห็นได้ยินว่าเขาทำการดัดแปลงพันธุกรรมต้นไม้เองด้วยนะ
โหยฉันเลยอยากได้สักต้นเลยอะบันนี่
อุ้ยนี่ไงถึงแล้วร้านต้นไม้ชายเกิลดูสิ
โหยแค่เห็นข้างหน้าก็รู้เลยว่าร้านต้นไม้อะดอกไม้เต็มเลย
โอ้โหดูต้นนี้เจ๋งมากเลยพ่นอะไรออกมาด้วยไม่รู้ดูสิ
หุย โหเขาต้องเก่งมากแน่ๆเลยอะคุณเจ้าของอะดูดิ
โอ้โห ใช่ อ่าไม่ทราบว่าลูกค้าชอบต้นไม้แบบไหนครับ โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนะค้รับคุณลุงผมขอดูต้นไม้ก่อนสวยมากเลยหูต้นนี้เป็นต้นกรงจักร
โอ ใช่ โหยนี่คุณลุงเพาะเองหมดเลยเหรอ
โอ้ย ใช่ลูกเพาะเองหมดเลยนะเนี่ย โอ้โหนี่ต้นไม้นี่ไงต้นไม้ดอกไม้ไฟที่ฉันซื้อมาจากร้านลุงนะขายถูกมากเลยเนี่ย
โห โอ้ยโอ้ยบันนี่
ไอ้ชายเกิลเธอทำแตก
ฉันทำเหรอ
ใช่
ฉันแค่เดินไปดูใกล้ๆเองนะไม่ใช่แล้วแหละไม่ใช่ฉันแล้วแหละไม่ใช่ฉันและบันนี่เลย
อุ้ยแตกชายเกิลทำแตกชายเกิลจ่ายตังค์ด้วย เออชายเกิลเธอชื่อชายเกิลใช่ไหม
ใช่หนูชื่อชายเกิลแต่หนูไม่ได้ทำนะลุง
เออฉันเห็นเธอทำแตกเมื่อกี้
เฮ้ยทุกคน
ซื้อไปด้วยเลยสองกระถาง
ทุกคนช่วยเป็นพยานให้ชายเกิลหน่อยว่าชายเกิลไม่ได้ทำมันนี่เป็นคนทำ
ไม่บันนี่ก็ไม่ได้ทำบันนี่ไม่ได้ทำบันนี่แค่แบบเอ้ยชายเกิลทำแตกเนี่ย
เฮ้ย
แตกอีกแล้วคุณลุงดูสิ
ลุงชายเกิลอยู่ตรงนี้นะ
เอ้ยไม่ได้นะหนูทำของคนอื่นแตกต้องจ่ายตังค์ให้เรียบร้อยด้วยนะแต่ไม่เป็นไรลุงคิดแค่กระถางเดียวพออ่าดีนะที่คุณลุงคิดกระถางเดียว
อ่า ก็ได้ค่ะคุณลุง บันนี่เธอนี่ร้ายกาจมากเลย
<laughs> ดีบันนี่ครับคุณลุงลุงได้ทำการเพาะเลี้ยงพันธุกรรมเนื้อเยื่อดอกไม้ใหม่อยู่ข้างๆบ้านนะไม่ทราบว่าบันนี่สนใจจะไปเลี้ยงหรือเปล่าวะเฮ้ย
อยากเห็นเลยอะ
ตรงไหนอะลุงเนี่ยข้างบ้านลุงเนี่ยฝั่งซ้ายมือลุงเนี่ยฝั่งนี้อ่าโอเค
ใช่ของลุงงั้นลุงพาไปดูได้ไหมหรือว่าให้ไปดูได้เลยเหรอ
เดินไปดูได้เลยนะ
เอ้ยบันนี่ไปดูกันดีกว่าฉันละตื่นเต้นจังเลยอะ
โอ้ยเจ๋งมากเลยอ่ะ อุ้ยว่าแต่นี่อะไรเนี่ยดอกอะไรดอกไม้ตาเดียวว้ายโอ้ย
อุ้ย
ไฟมันติดไฟด้วย
อุ้ย
เฮ้ยใจก็ฉันติดไฟอ่ะ
บันนี่
อะไรอ่ะ
<laughs> อุ้ยมันออกมาจากดอกไม้ต้นนั้นเหรอ
ใช่เอ้ยไม่ได้ละ
หุย ลุง
เอ้ยดอกไม้มันขยับชายเกิล
เอ้ยจริงด้วย
โอ้โหอย่างเจ๋งเลยอะบ้านลุงดีนะ
อุ้ย อุ้ยไฟลามแล้วอะบันนี่
ดีนะที่บันนี่มีลูกโป่ง
ลุงนี่ยังเจ๋งเลยดัดแปลงพันธุกรรมต้นไม้ได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ไม่ต้องชมลุงหรอกลุงเป็นนักวิทยาศาสตร์อะนะยอดมากเลยนี่ดอกอะไรเนี่ยดอกบัวโอ้โหวิบวับวิบวับใหญ่เลยร้านต้นไม้นี่เจ๋งมากเลยแฮะเฮ้ยหรือว่าอันนี้ที่คุณลุงบอกว่าตัดต่อพันธุกรรมเหรอลุง
ใหญ่มากเลยอะ ดู advance มาก
ใช่ต้นที่มีมนุษย์ต่างดาวอยู่ปะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวนั่นแหละคือดอกไม้ที่ลุงตัดแต่งพันธุกรรมนะ
โห
เป็นไงเลี้ยงมาสิบวันตัวโตเท่านี้เลยโอ้โห
ลุงจะว่าไปมันดูน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โหถ้าจำกระจกมันแตกมันจะออกมาไหมเนี่ยลุงเอ้ยมันไม่ออกมันหลอกมันเด้โอ้ยลุงตะโกนเจ็บคอปะเนี่ย
โอ้ย ว่าแต่ลุง
เฮ้ยมัน
โอ้ยมันดูทำไมมันดูโหดร้ายจังเลยอะ
นั่นนะดิลุงวันนี้คิดว่าวันนี้ไม่เอาดีกว่า
โอ้ยชัยก็ก็ไม่เอาดีกว่าชัยก็กลัวมันทุบกระจกแตกอะ
ใช่ลุงลุงงั้นบันนี่ขอซื้อดอกไม้ไฟกับต้นแตงโมดีกว่าสองสามตัวนั้นบันนี่คิดว่าคงไม่เอาอะลุงอ๋อไม่เอาหรอกเหรอโอ้โหลุงอุตส่าห์ตัดแต่งพันธุกรรมมาเพื่อการนี้เลยนะกว่าจะเอามาขายเนี่ยโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอลุง
หุย ชัยก็ก็ไม่เอาด้วยมันดูน่ากลัว
เฮ้ยอะไรเนี่ยว้าย
ว้ายตกใจ เฮ้ย
ลุงมันหลุดมานี่
เฮ้ยมันออกมาจากกระถางแล้วลุง
ลุงโอ้บันนี่แอบหลังต้นไม้ก่อนเลยกลัวใจเก้าเอาออกมาทำไมอ่ะเข้าไปอยู่ในกรงให้เหมือนเดิมไม่เรียบร้อยโอ้ยดูดิลุงพูดไม่ฟังเลยแต่มันไม่ทำร้ายลุงนะมันทำร้ายชายเกิลอ่ะ
เฮ้ย ใช่
บันนี่หาช่วงตรงนี้หลบหนีก่อนดีกว่าไปแล้วจ้ากลัว
เฮ้ย
ชายเกิลไหวนะ
ชายก็ไหวโอ้ยเมื่อกี้มันน่ากลัวมากเลยอะ
โอ้โห ใช่มันเหมือนปีศาจในเรื่องอะไรสักอย่างที่ฉันเคยดูเลยอ่ะเอ้ยใครรู้คอมเมนต์มาบอกบันนี่กับชายเกิลด้วยนะครับ
เฮ้ยชายก็คุณคุณชื่อมาเดิมโมกอก้อนหรือเปล่าวะ
กอก้อนกอก้อนใช่กอก้อนใช่กองกอย
กอก้อน เฮ้ยนั่นมันผีกองกอยเฮ้ย
อ้าวเหรอ โอ้ยบันนี่หนีรอดมาได้ก็ฉิวเฉียดมากเมื่อกี้ชายเกิลฉันว่าลองไปสำรวจที่เดิมดูดีกว่า
ก็ดีนะบันนี่
เพื่อความปลอดภัยของเราเราอาจจะต้องแจ้งตำรวจนะเนี่ย
ใช่ลุงนะพันต้นไม้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
นั่นนะสิโอ้ย
โอ้ยตอนแรกฉันก็ชื่นชมอยู่หรอกแต่ว่าพอเป็นอย่างเงี้ยฉันไม่ชื่นชมแล้วฉันกลัว
อ้าวร้านลุงปิดไปแล้วชายเกิล
เอ้า
ไอตัวพวกนั้นหายหมดเลยอ่ะเอ้ยมันตายไปตัวนึงชายเกิลดูสิ
เฮ้ยจริงด้วย
เมื่อกี้มันมีกี่ตัวนะหนึ่งสองสามมันมีสามตัวมันตายไปตัวนึงทำไมมันถึงตายอะชายเกิลไม้นี่มันมีหนามอยู่
ใช่ โอ้ยจริงด้วยนี่ไงหนามแหลมเลย
โอ้โหนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงตายแน่เลยแต่ลุงไปไหนอะร้านปิดนี่
ลองเปิดดูได้ไหมเนี่ยโอ้ยนี่ไงเปิดแล้ว
ลุง ลุง เฮ้ยลุงหาย ลุงหายไปจริงด้วยชายเกิล
ลุงหนีไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยบันนี่
นั่นนะดิฉันก็คิดว่าอย่างนั้นนะ
เฮ้ยบันนี่ฉันว่าลุงต้องกลัวความผิดแน่เลยอะไรหนีไปอะเพราะปลูกต้นไม้แบบเนี้ย
นั่นนะดิเฮ้ยร่างของลุงตกลงมาหน้าบ้าน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย มาจากไหนอะ
เฮ้ยลุง บันนี่ฉันว่าลุงไม่น่ารอดแล้วว่ะ
หุยเลือดเต็มเลยอะ นั่นนะดิเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
แล้วลุงไปทำอะไรบนหลังคาแล้วเนี่ย
ชายเกิล
ฮะ
ข้างหลังเธอ
ไป นี่มันมาอีกแล้ว
ไอ้ก็ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถตีบันนี่ในรถโอ้โหบันนี่ไม่รอด
เฮ้ย โอ้ยใช้ก็น่ะเธออยู่ในรถเนี่ยนะ
นั่นนะดิชายเกิลอ้าวนั่นไง
โอ้ยโอ้ยนี่ จริงๆด้วยขนาดอยู่ในรถก็ไม่รอดอ่ะ
ก็บอกแล้วว่าในรถไม่รอดชายเกิลเธอยังไม่เชื่อเลยโหมันวนเวียนอยู่แถวหน้าบ้านลุงอะ
อันนี้เธอหายไปไหนเนี่ย
เข้ามาในพุ่มไม้เร็ว
เฮ้ย
มันอยู่ที่รถเราอะ
ด้วยบันนี่ว่าเราจะต้องกลับไปแน่เลยอ่ะ
เป็นไรบันนี่เตรียมปืนมาแล้วชายเกิลพร้อมหรือยัง
โอ้ยชัยก็ก็พร้อมแล้ว
รอบนี้เราต้องจัดการมันนะไปเหมือนมันรู้ว่าเราไปหาด้วยชายเกิลยิงเร็วโอ้ยวิ่งไวมากโอ้
ตอนที่มันจะออกอาละวาด โว้ยโอ้โห โอ้ยมันกระโดดได้บันนี่
ย วิ่งไวมาก
ว้าวโอ้ย ว้าว
อุ้ยบันนี่ฟื้นมาแล้วชายเกิลนี่แน่
เฮ้ยบันนี่เธอจัดการมันหน่อยแล้ว
โอ้ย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 โหดมากโหดมากอาพี่จี้โอ้ยไม่ทันอีกแล้วไป หนีดีกว่า ชายเกิล
เฮ้ยเฮ้ยมันมาอีกแล้วโอ้โห
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยยังไงชายเกิล
เฮ้ยโอ้ยมันมาลุมฉันเลยอะสองตัวบันนี่
ไม่ได้นะเธอต้องจัดการมันให้เต็มที่เลยชายเกิลโอ้โหมันโหดมากเลย
ว้ายโอ้ย เฮ้ยนี่เฮ้ยบันนี่ฉันจัดการได้แล้วหนึ่งตัว
โอ้เย่ อีกตัวอยู่ไหนชายเกิลจัดการอีกตัวเร็ว
อีกตัวอยู่ไหนอ๋อฉันไม่เห็นเลยอะ
เฮ้ยมันไข่อะไรทิ้งไว้อะชายเกิลตรงนั้นอะ
เฮ้ย ว้ายเฮ้ยมันมาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ย่
นี่แน บันนี่ช่วยโอ้ย
ว้ายมันไวเหลือเกิน
ยังไงชายเกิล
เฮ้ย
บันนี่ช่วยยิงบันนี่ช่วยยิง
โอ้ย บันนี่เธอช่วยฉันหน่อย
วิ่งมาทางนี้ชายเกิลวิ่งมาทางนี้โอ้ย
เฮ้ยมันตามฉันอย่างเดียวเลย
นี่แน่
บันนี่เธอจัดการมาเร็วเร็ เร็วอีกนิดเดียว
ยิงไม่โดนเลยอ่ะมันไวมาก
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ยฉันมาแล้วบันนี่เฮ้ยเมื่อกี้มันผุบลงไปในหลุมตรงเนี้ยเฮ้ย
แสดงว่า ต้องยิงหลุมชายเกิลต้องจัดการหลุม
นี่ไงมันยุยยุยมันยุยยุยมันขยุยยุยขยับอยู่เลยว้าย
โอ้มันออกมาจากหลุมใช่ไหมเนี่ย
ใช่ เฮ้ย
มากเลยนะชายเกิล
ใช่เว้ย
โอ้ยมันจะเข้าหลุมอีกแล้ว
ว้ายบันนี่ฉันจัดการมันได้อีกแล้ว
เย้
โอ้ยบันนี่
เอ้ยตอนนี้เราก็จัดการไปสองตัวแล้วนี่ชายเกิล
ใช่มันหมดแล้วบันนี่เธอมาดูที่หลุมนี้เร็ว
เฮ้ยมันหมดแล้วแต่ว่าแต่ว่าหลุมนี้มันมันอาจจะมีไข่อยู่ข้างในก็ได้นะชายเกิลเราต้องทำลายมันให้สิ้นซากนะ
มันต้องเกิดมาจากตรงนี้แน่นอนน่ะ
ใช่ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นน่ะ ยิงไปเลยยิงหลุมอุ้ยยุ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 ย
เฮ้ยนี่มันยุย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  เฮ้ย
เฮ้ยมันหายไปแล้วอีกหลุมนึงอะ
เย้ อยู่ทางนู้นทางนู้นทางนู้น
หุยฉันว่าเราต้องทำลายนะหลุมเนี้ย
ก่อนที่ว้ายนี่ไง
ว้ายนี่ไงมันมาอีกแล้ว
เฮ้ย
หุยหุย
เฮ้ย
นี่ฮะโดนแล้ว
ว้ายโอ้ยเรารวมพลังกันได้แล้ว
ทำลายสิ้นซากไปเลย
เฮ้ย ว้ายมันออกมาอีกแล้วบันนี่
โอ้ ยมันออกอีกแล้วชายเกิล
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยเย่ดีมากชายเกิลรีบพังหลุมเลย
เฮ้ยเย่ เฮ้ยบันนี่หลุมมันไม่ออกไปเลยว้ายมันออกมาอีกแล้ว
ว้ายออกไปแล้วนี่แน่หลุมนี้มันอยู่เหมือนอยู่ถาวรเลยชายเกิลโอ้โหย้
ใช่โอ ย โอ้ย
มันเหมือนหลุมอยู่ถาวรเลยชายเกิล
นั่นสิบันนี่
จับจับมันนี่จับได้แล้วชายเกิลยิงเร็วยิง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 
โอ้ยกระสุนหมดโอ้โหยฉันก็เปลี่ยนเป็น
ว้าย
อาร์ พีจีแป๊บ โอ้ย
นี่แน่ลูกซอง ลูกซองโอ้โห
โอ้
เอาไม่รอดเลยอะ
ย โอ้ยฉันก็ก็ไม่รอดเหมือนกันเธอ
ลงหลุมไปลงหลุมไป
เฮ้ย
อ้าเจ๊เข้าบันดี้เอามันยัดลงหลุมไปแล้ว
เธอเก่งมากเลยเธอมาช่วยชีวิตฉันหน่อย
ฟื้นเร็วฟื้นก่อนรอบนี้ถ้ามันไม่หายไปเนี่ยเราต้องวิธีการเดิมเลย
อัดนิวเคลียร์ลงหลุมหมอ
เฮ้ยชายก็รู้วิธีการของฉันได้ยังไงเนี่ย
โอ้ยเธอก็มีวิธีการเดียววิธีล้างผ่านทุกสิ่งอย่างเนี่ยบันนี่
ฮ่าได้เดี๋ยวบันนี่จะทิ้งนิวเคลียร์ลงหลุมนี้เลยนะไปเราหาที่ซ่อนก่อนหนึ่งสองสามยิงแล้วถอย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 
ไป โอ้ยก่อนที่มันจะระเบิด
ถอยเลย นิวเคลียร์ลงมาแล้วโอ้
โอ้
ยมันระเบิดรอบสอง
ย
โอ้โหบ้านคุณลุงพังหมดเลย ว่าแต่ข้อดีของเราก็คือเราจัดการมันสิ้นซากเลยนะ
เฮ้ยใช่เลยบันนี
แต่ข้อ่เสียคือเราพังทุกอย่างในเมืองไปหมดแล้ว
<laughs>